สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ ไซนี่ไซบีเรียนเนี่ยมันจะมีนิสัยดีอยู่อย่างหนึ่งนะ มันจะไม่ค่อยหวงลูกกับคนครับ ก็ตอนนี้เด็กๆก็อายุได้ น่าจะสัก 8 วันมั้ง เห็นบางตัวก็เริ่มคลานเตาะแตะแล้วนะ นี่หน้าตาตลกดี เนี่ยฮะ หน้าตาน่ารักมากเลย อยากจะบีบปากมันอย่างนี้ บีบปาก บีบปากอย่างนี้ครับ น่ารัก น่ารักเกินไป จุ๊ยจุ๊ยจุ๊ยไหนจับมาเล่นสักตัวสิ ไหน นี่ลืมตาแล้วนะครับ นี่น่าจะประมาณ 8 วัน 10 วันนะเห็นลืมตานิดๆ หน้าตาน่ารักมากเลย จับปากหน่อยได้ไหม จับปากได้ไหม จุ๊บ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  <laughs> น่ารักดีครับ แบบขนมันนิ่มๆ หมาเด็กมันน่ารักเนี่ย นอนขดตัวเป็นกุ้งเลย <laughs> อ่ะ ไปนอนกับเพื่อนต่อ ตัวนี้มี 6 ตัวนะครับ สีดำ 5 สี copper 1 copper ก็คือทองแดงเนาะ ครับ สวัสดีครับ